คิงหนึ่งเป็นเนื้อหามห้าเทอมสองกับมหกคิงสองเป็นเนื้อหามสี่มห้าเทอมหนึ่งซึ่งเคยมีผู้ปกครองถามว่าเราเรียนมสี่มห้ามาแล้วแล้วเราต้องลงคิงสองไหมไม่ลงก็ได้แต่ถ้าลงก็คือจะได้ทวนแบบการโยงใยทุกบทเพื่อสอบไม่ใช่การเรียนแบบทำเกรดมันจะมีมิติทางด้านกว้างเหมือนใยแมงมุมแต่ถ้าเกิดว่าลูกพื้นฐานปานกลางผมว่าเรียนจะดีกว่านะเพราะว่ามันจะเห็นภาพที่โยงใยของคิงหนึ่งด้วยแล้วก็ของในคิงสองเองด้วยคิงสามมันสำหรับเด็กที่อยากเก่งเลขมากๆอยากจะ perfect score คือคะแนนเต็มเลยอันนั้นน่ะคิงสามมันจะเรียนแบบยากๆความเข้าใจที่มันลึกซึ้งไม่ใช่ว่าโจทย์ยากโจทย์มันไม่ยากแต่มุมที่มองไปอ่ะมันจะทำให้โจทย์ดูยากดังนั้นเนี่ยคิงสามสำหรับคนที่ไม่เกลียดเลขและอยากได้เลขไม่เต็มก็ต้องเกือบเต็มเหนื่อยแน่ถ้าไม่เรียนคิงสามความรู้เลขปานกลางอยากไปเตรียมตัววิชาอื่นแต่อยากได้เลขคะแนนเยอะๆอันนั้นแนะนำให้ลง content math หนึ่ง สอง สองนี่จะเน้นข้อสอบ PAT หนึ่งเนี่ยมันคลาสสิกมากแต่ content สองเป็นการแสดงให้เห็นว่าเห็นไหมความรู้ content หนึ่งคลาสสิกแค่ไหนทำ PAT ได้สบายๆที่เขามองว่ายากทีนี้ถ้าเกิดว่าเรียนมาครบหมดแล้วเนี่ยเลขมันเหมือนวิชาภาษาอังกฤษคือมันต้องมีประสบการณ์ตลอดเวลามันต้องฝึกฝนตลอดเวลาไม่งั้นลืมครับดังนั้นเนี่ยคนที่เรียนเลขจบแล้วก็ควรจะฝึกทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆขอแค่วันละห้าข้อก็ได้คือปีเดียวแหละที่เราจะต้องตั้งใจขนาดนั้นน่ะก็แนะนำให้ไปเรียนพวกข้อสอบโควต้าโควต้าเรียงเลยนะความยากเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาโจทย์พวกนี้ผมได้มาจากเด็กนักเรียนที่พ่อแม่เขาเป็นอาจารย์มหาลัยแล้วก็บางทีเขาเอาโจทย์มาถามแล้วผมก็เฮ้ยโจทย์อะไรวะเนี่ยทำไมมันดูดีกว่าข้อสอบที่เราเจอระดับทั่วประเทศบางอันก็ไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นแต่ทำให้เราจดจำความรู้ได้มากขึ้นนั่นคือเชียงใหม่ขอนแก่นสอนให้เราอดทนมากตามภูมิภาคเลยครับส่วนสงขลานี่ต้องบอกว่าคนใต้แรงแรงสุดๆโจทย์นี่ผีเสื้อกระพือปีกโลกก็เปลี่ยนทั้งใบประมาณนี้ครับ Butterfly Effect ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครทำข้อสอบโควต้าสงขลาเนี่ยอาจจะตรงกับกสพทตรงกับเลขสามัญด้วยนะซึ่งอันนี้เป็น step ของเด็กดังนั้นไทม์ไลน์คือมห้าเทอมสองคิงหนึ่งปิดเทอมมห้าเทอมสองคิงสองถ้าจะสอบทุนญี่ปุ่นตอนคิงสองก็เรียนเฉลยข้อสอบทุนญี่ปุ่นด้วยแล้วก็พอขึ้นมหกเทอมหนึ่งคุณก็เลือกระดับที่ผมบอกเอาคิงสาม content หรือโควต้าจะหมดเลยก็ได้ไล่ระดับจากง่ายไปยากช่วงนั้นถ้าใครจะสอบทุนกพก็ต้องทุนคิงติวข้อสอบผมมีข้อสอบตั้งแต่ปีสองสิบซึ่งที่เขาเผยแพร่ที่ในเว็บไซต์ของกพเนี่ยมันจะเป็นปีสี่สิบสี่เป็นต้นไปแต่ผมมีตั้งแต่สองสิบจนปัจจุบันดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาเรียนเยอะหน่อยนะแล้วผมก็อัดทบเข้าไปทบเข้าไปทบเข้าไปดังนั้นเด็กขยันเขาก็จะดูเฉลยทุกปีแล้ว forward ปีที่ง่ายๆแล้วก็ดูปกติปียากๆแล้วก็อาจจะมาทบทวนสิ่งที่สำคัญได้ด้วยดังนั้นนี่คือข้อดีของแพลตฟอร์มนะครับที่ผมยอมออกมาเลยดีกว่าแล้วก็มาลุยอันนี้ถ้ามันไม่เกิดการศึกษาชาตินี้ก็คงไม่เกิดแล้วประเทศไทยเนี่ยก็ช่างมาเลยปล่อยไปเลย